สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า ดูต้นพริกของตุ๊กสวยงามมากเลยค่ะ ดกมาก ดู เขายังไม่สุกเต็มที่ แต่ว่าวันนี้ก็อากาศเริ่มร้อนมาแล้วเนาะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง เห็นไหมคะ อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ ตุ๊กก็จะทำคลิปสั้นเนาะ เพราะว่าคลิปยาวไม่มีคนดูจ้ะ โอเค เนี่ยพริกสายพันธุ์นี่น่ะ เผ็ดมากๆ เลยนะคะ เขาเรียกว่าพริกอะไรเนาะ แต่เดี๋ยวให้สุกเต็มที่ก่อน ถ้าสุกเต็มที่นะ ถ้าสุกเต็มที่นะ คือแบบเผ็ดมาก ตุ๊กก็ได้ถ้วยมาอันหนึ่ง จะมาเก็บพริก <laughs> แทนที่จะเอาอะไรมาใส่ ดู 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 เพื่อนๆ เนี่ย นี่คือพริกเด้อจ้ะ พริกที่เผ็ดที่สุดในสามโลก สุดเผ็ด เผ็ด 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 ดูหน้าตาพริกเผ็ดสุดในสามโลกนะคะ นี่ ลูกใหญ่ๆ อันนี้ก็เอาไปด้วย มาเก็บพริก มาเก็บพริก โอ้ย สะออน สะออน แม่ก็บอกว่า เออ ตุ๊ก เดี๋ยว เอาระฆังตีแล้ว เดี๋ยวถ้ากลับเมืองไทยเอาพริกชนิดนี้มาฝากแม่ด้วยนะ แม่จะเอามาปลูกเพาะพันธุ์ ดูสิว่ามันจะงอกไหม เนาะจ้ะเนาะ มันก็ต้องงอกแหละ เพราะว่าประเทศไทยเองน่ะ หน้าร้อน ไม่มีความหนาว ใช่ไหมคะ ดูต้นนี้ต้นเล็กๆ แต่ว่าใหญ่แบบ อื้อหือ ต้นเล็กแบบใจใหญ่มาก ดู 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 ความแบบ ความดก ดกแบบ อื้อหือ สุดยอด อันนี้สีส้ม นี่ค่ะ สีส้ม สีส้ม นี่ มีแต่ต้นดกๆ ทั้งนั้นเลย ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ก็เพื่อเอาลงคลิปด้วยเนาะ ลงส่งงานส่งอะไรด้วย แต่ก็จะเอาไว้ดูด้วย เพราะว่าเราทำได้เนาะ เราทำได้ มาอยู่เมืองนอกเมืองนา <laughs> ก็ปลูกพริกกินเองได้ เห็นไหมคะ สะออนมันดก มันดก นี่เก็บไปแล้วนะ เก็บไปแล้วหลายเที่ยวแล้วนะเพื่อนๆ อย่าหาว่ายังไม่ได้เก็บอะไรอย่างงี้ เก็บหลายรอบหลายเที่ยวแล้ว เดี๋ยวพาไปเก็บตรงนู้น ตรงนู้นอีก ตุ๊กก็ว่าจะไลฟ์สดแหละเพื่อนๆ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดแม่ ดูพริกตุ๊กไปก่อน อุ้ย ดูใบ ใบไม้สวยมาก ดูสี สีของเขาสวยมาก ว้าว สีส้มเรืองรองเต็มต้นเลยค่ะ สวยงาม สวยขยี้ใจ มา เก็บพริก เอาถ้วยมานิดเดียว ถ้วยก็เอามานิดเดียว ตุ๊กก็จะมาเก็บแค่นิดเดียว เพราะว่าที่เหลือ เดี๋ยวให้คนเขามาเก็บให้เพื่อนๆ เห็นไหม คนงานของตุ๊กเมื่อกี้เนี่ยนะ ผู้ชายคนแก่ๆ คนเมื่อกี้น่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวตุ๊กบอกให้เขามาเก็บพริกให้ เดี๋ยวเขาก็มาเก็บให้ เพราะว่าเราจ้างเขาแล้วเนาะ จ้างเขาแล้วเราก็ต้อง เสือพึ่งเรือ น้ำพึ่งป่าเสือพึ่งเรือใช่ไหมเพื่อนๆ หรือเขาพูดว่ายังไงกัน โอ้ย มันดกจนตาลาย มันเก็บไม่หมด ดกก็ดก สวยก็สวย ตุมุติมิ แต่อันนี้มันเผ็ดมากๆ เลยนะเพื่อนๆ นี่คือพริกที่เผ็ดมากเลยเหมือนกัน เม็ดเล็กๆ อย่างนี้น่ะ แต่เผ็ดเผ็ด พันธุ์นี่น่ะเล็กๆ เขาเรียกเล็กพริกขี้หนูไหมคะ เนาะ ตุ๊กบอกไม่ถูก โอ๊ย โอ๊ย ตุ๊กจะล้ม ตุ๊กทำคลิปสั้นๆ เด้อจ้าเพื่อนๆ อย่าว่ากันเด้อ จะเอาไปใส่ในผัดเผ็ด เบื่อมากเลยต้องมาเก็บพริกนะเพื่อนๆ ถ้าพริกมันเม็ดใหญ่ๆ นะเราสนุกเนาะ แต่ถ้าพริกเม็ดเล็กๆ อ่ะ ขี้เกียจมากๆ เลย นึกถึงตอนที่แม่ใช้ไปเก็บพริกน่ะ โอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมาก ตอนแม่ใช้ไปเก็บพริกนะที่บ้านนะ โอ้ย แม่บอกว่า ตุ๊กไปเก็บพริกให้แม่หน่อย ตุ๊กแก ตุ๊กก็บอกว่า โอ้ยแม่ จ้ะ เดี๋ยวไป ถ้าไม่ไปโดนแม่เรียวนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป ตุ๊กก็ลงคลิปแค่นี้แหละ พอได้มีงานส่งเนาะเพื่อนๆ วิถีชีวิตนะคะ ที่โปรตุเกส ชีวิตบ้านๆ ที่ไม่ต้องดิ้นรนเดือดร้อน ทำตัวเหนื่อยดิ้นรนเดือดร้อนอะไรไม่ต้องดอกพี่น้อง ทำไปเรื่อยๆ แบบนี้ สนุกกับชีวิต ไม่ต้องเครียด ชีวิตคนเราเกิดมาแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ตายเพื่อนๆ เนาะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เรายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่อะ ทำชีวิตให้มีความสุข อย่าไปคิดมากกับชีวิต ทำตัวเราให้ดีที่สุด เราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของคนอื่นได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนทัศนคติของคนอื่นได้ เราสามารถเปลี่ยนของเราได้ อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ อยู่ให้เป็น อยู่คนเดียว อยู่ให้เป็นเนาะ ก็ใครเขาอยากพูดก็เองเขาก็พูด ถ้าใครไม่อยากพูดเขาก็ไม่พูดเนาะ เองก็ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เอาที่เขาสบายใจเนาะ อยู่แบบของเราแบบอย่างนี้ก็มีความสุขแล้วจ้า ถ้วยก็เอามาแบบนิดเดียว อ่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิป เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ นี่คือพริกในโปรตุเกสที่ตุ๊กปลูกเองนะคะ สวยงามไหม สวยงามมากเลยค่ะ ปลูกเองชมเองกินเองพันนะ นักเลงพอ <laughs> โอเค เอากลมๆ ไปอีกสักลูกเนาะ อ่ะ นี่นะคะ นี่ก็พริกแบบเผ็ดที่สุดเหมือนกัน นี่พริกนะคะ พริกเผ็ดๆ ใครอยากได้พันธุ์ก็เขียนไว้ข้างล่างเลยเด้อจ้า เดี๋ยวตุ๊กจะเอาไปฝาก มีแต่เผ็ดๆ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดถูกใจ กด Subscribe ให้ตุ๊กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ